ควั่นกิ่งหรือตัดต้นแบบไหนโตเร็วกว่ากัน ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสวนเข้าแปลงนะครับ มาพาเพื่อนๆนะครับ มาดูลักษณะของการเสียบข้างทุเรียนนะครับ จากพันธุ์พื้นเมืองเป็นพันธุ์ดีนะครับ ระหว่างวิธีการควั่นกิ่งนะครับ หรือว่า วิธีลักษณะแบบนี้นะครับ โดยการเสียบข้างติดแล้วนะครับ เราก็มาควั่นกิ่งออกไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ สารอาหารนะครับ หรือว่า ต้นทุเรียนนะครับ สามารถลำเลียงไปเลี้ยงต้น ที่อยู่ด้านบนได้ครับผม เพื่อที่จะให้เขาส่งอาหารนะครับ มาให้กับกิ่งพันธุ์ดีที่เราเสียบติดเข้าไปนะครับ ว่า ระหว่างการควั่นกิ่งแล้วก็วิธีการตัดต้นนะครับ พันธุ์พื้นเมืองออกไปว่าแบบไหนนะครับ จะดีกว่ากันจะโตเร็วกว่ากันครับผม คลิปนี้นะครับก็คือจะมาไขความกระจ่างนะครับคำถามเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่สอบถามว่าควั่นกิ่งหรือว่าตัดต้นแบบไหนนะครับ สามารถโตได้อย่างรวดเร็วกว่า และก็ดีกว่ากัน คลิปนี้ก็คือ โดยส่วนตัวนะครับจากประสบการณ์ครับผมระหว่างการควั่นกิ่งหรือการตัดต้นนะครับ ก็ ลักษณะการโตของต้นที่ควั่นกิ่งนะครับค่อนข้างจะโตช้าสักนิดนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะตัดท่ออาหารของเขาแล้วครับผมเขาก็ยังสามารถส่งไปลำเลียง ต้นเดิมนะครับ ได้อยู่บ้างครับผมแล้วก็ลักษณะต้นดั้งเดิมก็จะใบเหลืองแล้วก็ค่อยๆตายลงไปนะครับ ส่วนวิธีการ ตัดต้นนะครับ ก็คือเราจะตัดปัญหาออกไปเลยก็คือ ต้นทุเรียนก็ไม่สามารถส่งอาหารไปให้กับต้นเดิมได้ครับ ผมก็จะหันมาส่งอาหารแล้วก็เลี้ยงให้กับกิ่งเสียบข้างกิ่งพันธุ์ดีที่เราเสียบเข้าไปครับผม ซึ่งจะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วกว่าครับผม นี่นะครับ ซึ่ง ต้นนี้นะครับเป็นการเสียบข้างพร้อมๆกันนะครับ ก็คือเสียบกันในวันเดียวกันนะครับ แล้วก็มาดูลักษณะการแตกต่างนะครับ เพื่อไข ข้อ กระจ่างนะครับว่าแบบไหนดีกว่ากันครับผม โดยส่วนตัวนะครับก็คือจะยืนยันครับผมว่าวิธีการเสียบข้างโดยการตัดต้นนะครับ จะส่งอาหารแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีกว่าการควั่นกิ่งครับผม นี่ครับ ก็มีหลายๆ ท่านนะครับหลายๆ เอฟ ซี นะครับที่สอบถามว่าแล้วต้นเสียบข้างนะครับ อายุการให้ผลผลิตค่อนข้างจะยาวนานกว่าต้นที่ปลูกปกติหรือเปล่าครับผม ซึ่งต้นนี้นะครับเป็นต้นเสียบข้าง โดยปลูกต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเข้าไปนะครับ แล้วก็ตามมาเสียบข้าง ซึ่งมีลักษณะที่เจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรง แล้วก็ พูดง่ายๆนะครับ ก็คือมีก็เรียกว่ามีโจทย์ที่แข็งแรงมากนะครับ การเติบโตก็เป็นไปตามก็เรียกว่าเป็นไปตามธรรมชาติของเขาครับผมโดยการดูแลเหมือนเหมือนกัน สำหรับต้นที่ ปลูกพร้อมกันนะครับก็จะมีลักษณะโตเช่นกันครับผมก็ใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะช้ากว่าสัก นิดสักหน่อยเพราะว่าเราจะมา เสียเวลานะครับในเรื่องของการ เขาเรียกว่าเรื่องของการ ปลูกพันธุ์พื้นเมืองหรือว่าพันธุ์ดั้งเดิมออกไปนะครับกว่าจะมาเสียบข้างก็เกือบเกือบปีครับผมซึ่งจะเป็นข้อด้อยของต้นทุเรียนเสียบข้างแต่เมื่อเจริญเติบโตแล้วนะครับก็ มีลักษณะไล่เลี่ยกันครับผม เนี่ยนะครับในแปลงเดียวกันนะครับ แปลงเดียวกันปลูกพร้อมกันอันนี้จะเป็นต้นเสียบยอดครับผม เป็นต้นเสียบยอด ก็โอเคครับก็ขอบคุณมากในการรับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยครับผมในการแนะนำวิธีการเปลี่ยนทุเรียนนะครับจากพันธุ์พื้นเมืองเป็นพันธุ์ดีระหว่างการเสียบเสียบข้างติดแล้วเราใช้วิธีการควั่นกิ่งหรือว่าวิธีการตัดยอดนะครับหรือว่าตัดต้นแบบไหนดีกว่ากันครับผมโอเคครับขอบคุณมากในการรับชมครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับครับผมสวัสดีครับ